哈哩呀嘞呀嘞嘞呀嘞，哩哩哟哩哩哟哩，哩哩哈哩呀嘞，哩哟哩哟哩。
สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับหน่วยบริหารจัดการประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร ในโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการประมงโดยบูรณาการภาครัฐร่วมกับชุมชนเขื่อนน้ำอูน
ของ ลูกทุ่ง
เสนอรายการร่วมพิทักษ์รักสัตว์น้ำ ช่วงเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำ
เจ้าคัน
อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหกรู้ไหมน้ำตาพี่ไหลตกเสียอกเสียใจน้องไม่ฟังพี่ เรารักกันมาเป็นเวลาตั้ง5-6 ปีไปเชื่อข่าวลือเขาได้ว่าพี่มีเมียอยู่ที่บางกอก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่พูดปด น้องเอ๋ยน้ำตาพี่ไหลหยดจนหมดหัวใจพูดไม่ค่อยออก มันเจ็บหัวใจเหมือนว่าใครเอาเข็มมาตอกหัวอกระบมคืนคมคัดยอกพี่อยู่บางกอกเห็นจะไม่นาน อภิโทโอ อภิทางน้องน้องบ้านนา ขอร้องน้องอย่าผู้เบาเชื่อเขาประจานถ้าพี่โกหก ขอให้ตกเมืองโยมพบาลถ้าพี่นั่งรถไฟกลับบ้านขอให้รถไฟวิ่งตกราง อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหกน้องลืมสัญญาคืนฝนตกหัวอกของพี่ร้อนเหมือนไฟยาง ตัวพี่มันจนแม่น้ำมนจึงแกล้งปิดทางลืมสิ้นเมื่อคืนฝนตกเปียกร่างพี่หาลมกลางให้น้องแทบตาย อภิโทโออภิทังน้องนางบ้านนา ขอร้องน้องอย่าผู้เบาเชื่อเขาประจาน ถ้าพี่โกหกขอให้ตกเมืองโยมพบาลถ้าพี่นั่งรถไฟกลับบ้านขอให้รถไฟวิ่งตกราง อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหกน้องลืมสัญญาคืนฝนตกหัวอกของพี่ร้อนเหมือนไฟยาง ตัวพี่มันจนแม่น้ำมนจึงแกล้งปิดทางลืมสิ้นเมื่อคืนฝนตกเปียกร่างพี่หาลมกลางให้น้องแทบตาย
สงครามหรือแม่น้ำสงครามเป็นลำน้ำสายสำคัญไหลผ่านหลายจังหวัดในภาคอีสานตอนบนตั้งแต่อุดรธานีสกลนครบึงกาฬนครพนมเป็นลำน้ำที่ชาวบ้าน 3-4 จังหวัดอาศัยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลี้ยงชีวิตด้วยสัมมาอาชีพหลากหลายเฮ็ดเกษตรกรรมทั่วไปการประมงเฮ็ดนาเกลือหาของป่าจากป่าบุงป่าท่ามจุดเริ่มต้นลำน้ำสงครามจากเทือกเขาในเขตอำเภอซองดาวจังหวัดสกลนครไหลวกขึ้นเหนือผ่านอำเภอหนองหานอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครแล้วเปลี่ยนทิศไหลไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ผ่านพื้นที่ระหว่างอำเภอคำตากาอำเภออากาศอำนวยอำเภอพรเจริญอำเภอเซกาแล้ววกเข้าเขตอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมและสุดท้ายวกไปออกแม่น้ำโขงที่ตำบลไซบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนอกจากได้รับน้ำจากต้นน้ำดังกล่าวแล้วลำน้ำสงครามยังได้รับจากน้ำห้วยหนองคลองบึงและแหล่งน้ำขังต่างๆที่เกิดจากภูทอกภูสิงห์ภูวังไหลลงลำน้ำสงครามที่บ้านพันหงในลำน้ำสงครามจึงมีปากน้ำสายต่างๆเช่นปากอูนปากย่ามปากเมาปากสร้างปากซิ่วในบริเวณปากน้ำเหล่านี้เป็นแอ่งน้ำกว้างใหญ่และสิมีน้ำเอ่อท่วมในฤดูฝนอยู่เสมอทุกๆปีที่ผ่านมาลำน้ำสงครามหรือแม่น้ำสงครามไหลผ่านพื้นที่ 4-5 จังหวัดภาคอีสานตอนบนสกลนครอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนครพนมเป็นระยะทางรวมทั้งสิ้น420 กิโลเมตรเป็นพื้นที่ประมาณ 13,800 ตารางกิโลเมตร หรือ 8,318,500 ไร่ เป็นสายน้ำสำคัญของภาคอีสานตอนบน ที่มีผลต่อเศรษฐกิจสังคมของผู้คนในบริเวณแถบลุ่มน้ำแห่งนี้ ตลอด 24 ชั่วโมงที่บ่เคยหลับไหล ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปี ลุ่มน้ำสงครามคือแม่น้ำแห่งชีวิต สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตปู่ย่าตายาย ตลอดจนลูกหลานทุกเพศทุกวัยให้เติบใหญ่อุดมสมบูรณ์ อายุยืนสุขภาพแข็งแรง เวลานี้ความเสื่อมโทรมย่างก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว สมควรได้รับการแก้ไข ปัญหาของสงคราม ปัญหาในแม่น้ำสงครามต้องได้รับการแก้ไขจากลูกหลานพี่น้องชาวประมงและคนลุ่มน้ำสงครามทุกคนละเบอ
ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำในโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการประมงโดยบูรณาการภาครัฐร่วมกับชุมชนเขื่อนน้ำอูน ลูกทุ่งเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำผลิตรายการโดยชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนคร
สื่อออนไลน์เพื่อมวลมหาประชาประมงเขื่อนน้ำอูนบูรณาการส่งข่าวสารแนวทางการประกอบอาชีพการประมงจากอาคารสำนักงานหน่วยบริหารจัดการประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร
ท่านผู้ฟังมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการประมงหรือแจ้งเบาะแสผู้ที่ใช้เครื่องมือจับปลาที่ผิดกฎหมายได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 042981171 042981171 ในเวลาราชการได้เลย
ประกาศกระทรวงเกษตร เรื่องกำหนดฤดูปลามีไข่ และกำหนดชนิด ขนาด และวิธีใช้เครื่องมือทำการประมง อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 32 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 และวงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติการประมงพุทธศักราช 2490 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้พิจารณาเห็นสมควรกำหนดฤดูปลาน้ำจืดมีไข่และกำหนดชนิด ขนาด และวิธีใช้เครื่องมือทำการประมงใหม่เพื่อสงวนพันธุ์สัตว์น้ำจืดที่กำลังมีไข่และวางไข่เลี้ยงลูกบ่ให้ลูกถูกทำลายเกินสมควร จึงประกาศกำหนดไว้ดังต่อไปนี้
ข้อควรปฏิบัติ
ข้อ 1 ฤดูปลามีไข่ในน่านน้ำจืดในท้องที่ทุกจังหวัดให้มีกำหนดตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 กันยายนของทุกปี ข้อ 2 ในฤดูปลามีไข่ตามข้อ 1 ห้ามบ่ให้ผู้ใดทำการประมงด้วยเครื่องมือทำการประมง หรือด้วยวิธีใดๆ ในที่จับสัตว์น้ำในท้องที่ทุกจังหวัดโดยเด็ดขาด เว้นแต่ทำการประมงในที่จับสัตว์น้ำด้วยเครื่องมือทำการประมงตามชนิดขนาดและวิธีดังต่อไปนี้
เครื่องมือทำการประมงที่อนุญาตให้ใช้
1. เบ็ดทุกชนิด เว้นแต่เบ็ดลาวหรือเบ็ดเพียก 2. ตะแกรงสวิง ซ่อน ยอ หรือสะดุ้ง และชะนาง ซึ่งมีขนาดปากกว้างบ่ให้เกิน 2 เมตร เครื่องมือที่เว้ามาห้ามบ่ให้ทำการประมงด้วยวิธีการประดาหรือเรียงกันตั้งแต่ 3 เครื่องมือขึ้นไป 3. ไส้ ตุ้ม อีจู้ ลั่น โป่ง และโทง 4. ทำการประมงในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ
หมายถึงบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำของตนเองหรือเอกชน
ทำการประมงเพื่อประโยชน์ในทางวิชาการ
ข้อควรระวัง
หรือรวบรวมลูกสัตว์น้ำหรือสัตว์น้ำในวัยอ่อน เพื่อวัตถุประสงค์ในการเพาะเลี้ยง โดยได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมประมงเป็นหนังสือ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ใช้ประกาศนี้เมื่อพ้นกำหนด 30 มื้อนับตั้งแต่มื้อปิดประกาศตามความในมาตรา 60 แห่งพระราชบัญญัติการประมงพุทธศักราช 2490 เป็นต้นไป และเมื่อประกาศฉบับนี้มีผลบังคับใช้แล้วให้ยกเลิกประกาศกระทรวงเกษตร เรื่องกำหนดฤดูปลามีไข่และกำหนดชนิด และวิธีใช้เครื่องมือทำการประมง ลงวันที่ 27 เมษายน 2502 ประกาศณวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2507 พลเอกสุรจิต จารุเสรณี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสมัยนั้น
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำลูกทุ่งเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร
How do you ได้ยินไหม พี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา พร่ำเพรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้า คอยเย็นไม่เห็น สักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนครอย รักเอ่ยมาลอยรักเอ่ยมาลอยแรมไกล อีกเมื่อไร รักจะคืนรื่นรม ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีริงระงม พี่ปล่อยน้อยตรมคนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องร้างคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเขียว น้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับเถิดนาสาวบ้านนายังคอย ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วงที่พี่ชื่นชม รีริงระงม พี่ปล่อยน้อยตรมคนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องร้างคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเขียว น้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับเถิดนาสาวบ้านนายังคอย
ที่จับสัตว์น้ำตามความหมายในพระราชกำหนดการประมงปีพ.ศ. 2558 หมายความว่าที่ที่มีน้ำขังหรือน้ำไหลและหาดทรายทั้งปวงที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งป่าไม้และแผ่นดินที่มีน้ำท่วมขังตามธรรมชาติบ่ว่าสิเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือที่ดินเอกชนรวมทั้งน้ำทะเลนั่นละคือที่จับสัตว์น้ำผู้ใดใช้เครื่องมือเหตุการณ์ประมงเอาเปรียบคนอื่นลงหลักปักผูกขึงลังทวงครอบครองแหล่งน้ำสาธารณะบางส่วนหรือว่าทั้งหมดเอามาสร้างประโยชน์ให้กับตนเองแต่เพียงผู้เดียวบุคคลเหล่านั้นเขาเอิ้นว่าผู้มีอิทธิพล สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวประมงนำกันเองและเป็นสาเหตุให้เกิดการฟ้องร้องและร้องเรียน หนองหานเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครมีลักษณะเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีพื้นผิวน้ำประมาณ 77,000 ไร่มีความลึกโดยเฉลี่ยตลอดพื้นน้ำ 2-2 เมตรครึ่งและก็อยู่เหนือระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 106.1 เมตรมีพื้นที่รับน้ำโดยรอบประมาณ 1,500 ตารางกิโลเมตรแหล่งต้นน้ำที่ไหลลงสู่หนองหานประกอบด้วยลำน้ำมากมายถึง14สายมีลำน้ำพุงเป็นลำน้ำสายหลักที่ไหลลงสู่หนองหานตลอดปีส่วนลำน้ำกำสิเป็นลำน้ำระบายน้ำออกจากหนองหานทางทิศใต้แล้วก็ไหลไปบรรจบกับแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนอกจากนี้หนองหานยังประกอบด้วยดอนและเกาะน้อยใหญ่ต่างๆอีกมากมายเช่นดอนสวรรค์ใหญ่ดอนสวรรค์น้อยดอนหันดอนพะล้านดอนไส้พ่อดอนขามดอนลังกาดอนงิ้วดอนกระโจดอนเล่าดอนแมวทับและดอนสวนหมากนอกจากนั้นยังพอว่าเป็นแหล่งน้ำที่ซุ่มซ่นใส่ประโยชน์ทั้งจากการอุปโภคการบริโภคโดยเฉพาะทางด้านการประมงปัญหาการลดลงของทรัพยากรประมงเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เริ่มเกิดขึ้นพร้อมๆกับการพัฒนาของชุมชนรอบหนองหานการศึกษาศักยภาพทางการประมงหนองหานมีศักยภาพทางการประมงสามารถอำนวยประโยชน์ให้กับราษฎรที่อยู่โดยรอบและบริเวณใกล้เคียงเนื่องจากหนองหานมีสภาพคือกันกับทะเลสาบค่อนข้างสิปิดเฮ็ดให้มีการสะสม สิ่งต่างๆ โดยเฉพาะสิ่งปฏิกูลน้ำเสียจากชุมชน และสารเคมีจากการประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร สภาพรวมมีการทับถมของตะกอนของเสียมากมายเฮ็ดให้เกิดสภาพตื้นเขิน น้ำเน่าเสีย การเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีสาหร่ายที่อยู่ในน้ำร้อยละ 85 มีผักตบชวา วัชพืชอื่นๆร้อยละ 30 ของพื้นผิวน้ำ และจากสภาพที่เป็นอยู่แนวโน้มคาดการณ์ได้ว่าการลดลงของทรัพยากรประมงต้องเกิดขึ้นแน่นอน การแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น การบริหารจัดการทรัพยากรประมงในหนองหานให้คนในชุมชน หรือผู้ที่ใช้ประโยชน์จากหนองหานสามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างยั่งยืน ชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการเสนอแนวความคิด ชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรประมง การจัดกำหนดเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำตามบริเวณชุมชนที่ติดกับแหล่งน้ำเพื่อสิเป็นแหล่งพ่อแม่พันธุ์และก็วางไข่เพื่อสิได้เป็นแหล่งอาหารแหล่งรายได้ของเกษตรกร รวมถึงการเสนอแนวความคิดในการจัดการทรัพยากรด้านอื่นๆ รวมถึงการใช้ประโยชน์จากน้ำของชุมชน การศึกษาบทบาทของชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดการทรัพยากรประมงเป็นวิธีการวิจัยอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้สำหรับศึกษาวิเคราะห์ชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดการทรัพยากรประมงเพื่อใช้วางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหาร่วมกันที่มีต่อการจัดการทรัพยากรประมงในหนองหานซึ่งสิเป็นกระบวนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในการจัดการทรัพยากรประมงในแหล่งน้ำเชื่อว่ากระบวนการการเฮ็ดงานวิจัยและพัฒนาที่เน้นแนวทางการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนสิส่งผลต่อความยั่งยืนของการจัดการทรัพยากรประมงและก็มีการพัฒนาต่อไป ปัญหาของชาวประมงที่พบในหนองหานปัญหาของหนองหานต้องได้รับการแก้ไข
<laughs> เล้าจ๋า ไม่มีใครอีกแล้ว ที่ซื่อสัตย์เหมือนเธอ ฉันรักเธอ ฉันจะแต่งงานกับเธอ ยิ้มหน่อยสิจ๊ะ นั่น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 ยิ้มแล้ว <laughs> ชื่นหัวใจเหลือเกินเล้าจ๋า ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน หญิงร้ายชายร้อนยอกย้อนกันปีปน เป็นปลอกหลอกลวงการเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญ โอ้เราจ๋าในรองหันมายิ้มหน่อยสิ <laughs> ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาน อย่าด่วนใจดำทำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดั่งพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ยื้อยื้อยุดยุดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจา ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน หญิงร้ายชายร้อนยอกย้อนกันปีปน เป็นปลอกหลอกลวงการเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญ โอ้เราจ๋าในรองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานนาน อย่าด่วนใจดำทำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดั่งพื้นเรือน นกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ยื้อยื้อยุดยุดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจา
ให้ทุกท่านเที่ยวท่องเมืองอีสาน ใจสล้านลื่นล่มลุงเรื่องเมืองบาน สามสายน้ำเนื่องน้องน้ำท้า โขงชีมูลผ่านเลี่ยงลงเลี้ยวลวดไหล ไหลเรื่องเลื่อยลวดลงล่องลม โขงคุณขาวขวงข่อยขัวขามขาดแค้น แดนดงดาวดูดีโดดเด่น ไทยเล่าเป็นพี่น้องนั่นน่านเนินนับเนื่องมาพี่น้องเอ่ย
ลูกทุ่งเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำมีความยินดีที่ได้ส่งข่าวต่อพี่น้องชาวประมงและผู้ที่สนใจทั่วไปพร้อมกับขอกราบขอบพระคุณศิลปินเจ้าของผลงานเพลงดนตรีเอฟเฟกต์ต่างๆที่ทางรายการขอมาประกอบการนำเสนอทุกขั้นตอนโดยเฉพาะสถานีวิทยุกระจายเสียง909สำนักงานพัฒนาภาค2หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ได้ร่วมบูรณาการอนุเคราะห์ช่วงเวลาออกอากาศเพื่อส่งข่าวสารได้ครอบคลุมกว้างไกลหลายขึ้นสำหรับเวลานี้พักไว้ส่ำนี้เดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่